วีซ่านักเรียนเนี่ยมาทำงานได้หรอทำได้นะคะ แต่ก็จะมีกฎถ้าคุณหางานไม่ได้คุณก็จะต้องออกจากประเทศของเขาไปค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Radby Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็กลับมากับช่วง Portland Diaries กันอีกแล้วนะคะ แล้วก็จากที่เพื่อนๆเห็นตามหัวข้อเลยวันนี้นะคะ เราจะมาแชร์ประสบการณ์การสัมภาษณ์งานการหางานที่อเมริกานะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะมาอธิบายเรื่องขั้นตอนเอกสารที่เราต้องการในการขอทำงานด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นสาระดีๆให้กับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่อยากจะมาเรียนต่อหรือว่ามาทำงานที่อเมริกานะคะ เราก็อยากให้คลิปนี้เนี่ยเป็นแนวทางนะคะสำหรับใครที่สนใจค่ะ ก็นั่นแหละประมาณนี้วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาบอกรายละเอียดครบทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนเอกสารใด ๆ ก็ตาม เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครบหมดทุกอย่างเลยนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ทำวิดีโอแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเนาะวันนี้ก็มีสมุดโน้ตมากับเราด้วย เพราะว่าเราต้องดูเพราะว่าไม่อยากให้พลาดขั้นตอนหรือว่าเอกสารใด ๆ เลยนะคะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ เราชื่อระดานะคะ เราเรียนจบป.ตรีจากคณะสถาปัตยกรรมมาจากที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราเรียนจบเนี่ยเราก็ตัดสินใจที่จะย้ายมาเรียนภาษาที่อเมริกานะคะ ตอนนี้ก็อยู่ได้มา 5 ปีแล้วนะคะ ก็อยู่ในฐานะ F1 นะคะ ก็คือวีซ่านักเรียนนั่นเอง เพื่อนๆหลายคนตอนนี้ก็อาจจะงงว่าเออแล้ววีซ่านักเรียนเนี่ยมาทำงานได้หรอทำได้นะคะ แต่ก็จะมีกฎเดี๋ยวจะมาเล่ากฎให้ฟังนะคะว่าเราเนี่ยสามารถทำงานได้ยังไงนะคะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยคือตอนแรกเนี่ยเรามาเรียนภาษานะคะ ก็เป็นโรงเรียนสอนภาษาทั่วไปเลยชื่อ Kaplan Kaplan เนี่ยเป็นสถาบันสอนภาษาที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือว่าจะเป็นต่างประเทศก็จะมีหลายสาขาทั่วโลกเลยนะคะ พอเรียนภาษาได้ 1 ปีเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจที่จะย้ายไป college นะคะ สิ่งที่ตัดสินใจที่ทำให้เราเนี่ยอยากจะไป college ที่อเมริกาเนี่ยก็คือเราเนี่ยสามารถได้วุฒิหลังจากที่เราเรียนจบนะคะ วุฒิที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นวุฒิ Certificate กับ Associate นะคะ ก็คือเหมือนปวส ปวช บ้านเราอะถ้าเทียบกันง่ายๆ ประมาณนี้ หลายๆ คนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอเมริกันที่นี่นะคะ ถ้าใครที่ได้เข้าไปเรียนใน college นะคะ จะรู้ว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะเอาวุฒิตัวนี้เนี่ยไปทำงานนะคะ ซึ่งเราก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือจะเอาวุฒินี้เนี่ยไปหางานไปทำงานนะคะ อันนี้ก็เป็นที่มาอีกอย่างหนึ่งที่ทำไมเราถึงอยากเรียน college ให้จบนะคะ หลังจากที่เราเข้าไปที่ college แล้วเนี่ย โปรแกรมที่เราจะต้องเรียนเลยเนี่ยก็คือโปรแกรม ESOL นะคะ ESOL เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ International Student ทุกคนนะคะ จะต้อง เรียนก่อนที่จะข้ามเข้าไปสู่ major นะคะ ทีนี้เนี่ยพอเราเรียนภาษาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกสาขาที่เราชื่นชอบได้นะคะ ซึ่งตัวเราเองเนี่ยเราเลือก Interior Design นะคะ ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันว่าเรามาจากarchitect นะคะ เราก็เลยตัดสินใจที่จะลองเปลี่ยนมาเป็น interior design ดูก็รู้สึกชอบนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวเองมากขึ้นนะคะ จะบอกว่าพวก ESOL แล้วก็พื้นฐานต่างๆเนี่ยเราก็เรียนมา 2 ปีนะคะ แล้วก็มาเรียนตัวที่เป็นสาขาเราเนี่ยอีก 2 ปีนะคะ ก็รวมกันเป็น 4 ปีเนาะก็ประมาณนี้ในช่วงที่เราเรียนอยู่เนี่ยก็จะมี advisor นะคะที่คอยช่วยชี้แนะว่าเทอมนี้เนี่ย you จะต้องเรียนอันนี้นะ แล้วก็เราจะจบปีนี้นะ ปีนี้นะ อะไรประมาณนี้ เขาก็จะคอยช่วยคอย support อยู่ทุกๆเทอมนะคะ ซึ่งอย่างน้อยเทอมละครั้งนะคะในการปรึกษาหารือว่าเนี่ยเทอมนี้จะเอายังไงเทอมหน้าจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยพอช่วงเทอมสุดท้ายเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมตัวเรื่องเอกสารแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมีผู้ช่วยนะคะก็จะเป็น staff นะคะที่คอยดูแล international student ทุกคนเลยนะคะเพื่อนๆไม่ใช่แค่ตัวเราเองนะคะ เขาก็จะเป็นคนจัดแจงว่าคุณจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง มีเอกสารอะไรที่อยู่นี้บ้าง แล้วก็ต้องส่งเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะ เขาก็จะคอยบอกทุกอย่างเลยนะคะ คือน่ารักมากๆ คืออีเมลกันตลอดเวลาในระหว่างช่วงเทอมสุดท้ายนะคะ เอกสารที่เราจะต้องเตรียมเพื่อที่จะขอทำงานเนี่ย ก็คือเราจะต้องมีการเตรียมตัวตั้งแต่ต้นเทอมสุดท้ายเลยนะคะ เพราะว่าprocess ต่างๆเนี่ยก็คือใช้เวลาพอสมควรเลย เอกสารที่จะใช้ในการขอทำงานนะคะก็คือ I-765 นะคะ ก็คือตัวนี้เลยเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะ 2 ก็คือวีซ่า 3 I-20 I-20 เนี่ยเพื่อนๆ อยากจะบอกเลยว่าสำคัญมากๆสำคัญมากๆ มากพอกับวีซ่าเลยนะคะ ตัว I-20 เนี่ยเป็นตัวที่บอกว่าเราเนี่ยอยู่อย่างถูกกฎหมายที่อเมริกาในฐานะนักเรียนนะคะสำคัญมากๆ เราต้องมีเก็บไว้ให้ครบเลยนะคะ ห้ามหายเด็ดขาดนะคะเพื่อนๆ 4 transcript นะคะ ก็คือเราจะสามารถที่จะได้ transcript เนี่ยตั้งแต่เทอมสุดท้ายแล้วเนาะ 5 passport นะคะ แล้วก็ 6 รูปภาพถ่ายพาสปอร์ต 2 ใบนะคะ เอกสารทั้งหมดนี้เนี่ยเราก็จะส่งไปให้ผู้ที่ดูแลเรานะคะ ตรวจเช็คดูอีกทีว่าเรามีเอกสารครบไหม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องส่งไปที่ Immigration Service นะคะ ใช้เวลาพอสมควรเลยนะคะ ประมาณ 2-3 เดือนนะคะ ในการรอเอกสารรอการ approve นะคะ พอเราได้รับอีเมล approve แล้วเนี่ยเราจำได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยคือเราเรียนจบเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆก็คือจำได้ว่าประมาณ 3 เดือนหลังจากที่เราส่งไปเนาะพอเราได้รับการ approve แล้วเนี่ยคนที่ดูแลเราก็บอกว่าเราจะต้องได้ social security number ในไม่ช้าแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่อเมริกาเนี่ยอาจจะเข้าใจดีว่า social security number เนี่ยคืออะไร แต่สำหรับคนไทยคนไหนนะคะ ที่ไม่รู้จักว่า Social Security Number เนี่ยคืออะไรก็เลขโซเชียลเนี่ยเป็นตัวยืนยันในการทำงานอย่างถูกกฎหมายที่อเมริกานะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นอเมริกันหรือว่าเป็น immigrant นะคะ ก็จะต้องมีเลขโซเชียลนะคะในการทำงาน หลังจากที่เราได้รับการ approve แล้วเนี่ยเราก็จะได้รับ card นี้นะคะก็คือ employment authorization นะคะก็เดี๋ยวจะช่วยดูตัวนี้เนี่ยมีความสำคัญยังไง ตัวนี้นะคะนายจ้างของเราเนี่ยก็จะเอารหัสหรือเลขนะคะ ไปใส่ในข้อมูลนะคะในการจ้างงานค่ะจำได้ว่าประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะ ถึงจะได้รับเลขโซเชียลนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่เราได้เลขโซเชียลแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะหางานได้แล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้เนี่ยก็ขอบอกก่อนจากที่บอกไปในต้นคลิปนะคะว่าทำไมถึงเราสามารถหางานได้ที่อเมริกานะ การหางานที่อเมริกาเนี่ย international student ทุกคนนะคะ สามารถหางานได้ค่ะ แต่ว่าจะมีเวลาจำกัดนะคะก็คือ 3 เดือนเท่านั้นค่ะ ถ้าคุณหางานไม่ได้ภายใน 3 เดือนหรือ 90 วันนะคะ คุณก็จะต้องออกจากประเทศของเขาไปค่ะ ข้อกำหนดนี้เนี่ยก็ทำให้ใครหลาย ๆ คนเนี่ยกลัวในการที่จะจบแล้วก็ไปหางานทำนะคะ ก็เนี่ยประมาณนี้ขั้นตอนทุกอย่างที่เราทำเนี่ยก็จะต้องรีบทำแล้วก็รีบหางานนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะกลายเป็นว่าเราอยู่อย่างผิดกฎหมายไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการหางานนะคะ เว็บไซต์ที่เราหางานเนี่ยก็คือ Indeed กับ LinkedIn นะคะสองเว็บนี้เนี่ยเป็น 2 เว็บหลักที่เราใช้ในการหางานที่อเมริกาเนาะแล้วในการเตรียมสอบสัมภาษณ์งานเนี่ยต้องใช้อะไรบ้าง เอกสารที่เราจะต้องใช้ในการสัมภาษณ์งานหนึ่งเลยก็คือ resume นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ sample resume ดีๆเนี่ยก็หาได้ตาม Google เลยนะคะ ก็มีให้เลือกหลายแบบ ส่วนตัวแล้วเนี่ยเราทำ resume เองนะคะ ก็ทำแบบเรียบๆง่ายๆนะคะ ก็ให้อ่านง่ายเข้าใจง่าย ตัวหนังสือไม่เล็กเกินไป แล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป ข้อความก็กระทัดรัดแล้วก็เข้าใจง่ายก็ประมาณนี้เลย ต่อมาเนี่ยก็คือ portfolio นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่ายังไงดี คือแล้วแต่สาขาละกัน เพราะเรารู้สึกว่าบางสาขาเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ portfolio เนาะ แต่ว่าในสายที่เราเรียน interior design เนี่ยมันก็จะต้องมีการโชว์ผลงานว่าเราทำอะไรมาบ้าง เรามี skill อะไรนะคะ เราก็เลยจะต้องใช้ portfolio นะคะ ตัวนี้นะคะในการโชว์เขานะคะว่าเราเนี่ยทำอะไรได้บ้าง มี skill อะไร อันดับต่อไปเนี่ยก็คือ cover letter นะคะ ตัว cover letter เนี่ยก็เป็นตัวที่สรุปเกี่ยวกับตัวเราใน 1 หน้ากระดาษนะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูข้างๆนะคะ ว่าเป็นประมาณไหนเนาะ ตัวสุดท้ายนี้นะคะก็คือ recommendation letter นะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องขอบคุณโชว์รูมที่เราไปทำ intern นะที่เขาให้ recommendation letter มา ตัวนี้เนี่ยบริษัทที่เรา intern เนี่ยเขาจะให้กลับมากับเรานะคะ ก็เป็นเรื่องโชคดีอีกแล้วที่เราได้มีโอกาสที่จะไป intern ใน โชว์รูมโชว์รูมหนึ่งนะคะ เป็น local furniture store นะคะที่พอร์ตแลนด์นะคะ ซึ่งเราก็ดีใจมาก ๆ ที่เขาเนี่ยรับ intern ในช่วงโควิดนี้นะคะ ก็ดีใจมาก ๆ แล้วเขาก็ให้ recommendation letter กับเรามาด้วย ตัว recommendation letter เนี่ยไม่มีก็ได้แต่ควรมีนะคะ ก็จะยิ่งเป็นตัวยืนยันในศักยภาพของเรานะคะ หรือว่า skill ที่เราใช้ในการทำงานนะคะ อันนี้ก็เป็น portfolio ของเรานะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายนะคะ ก็โชว์ผลงานต่างๆ ว่าเราทำอะไรมาบ้างนะ เราก็จะใส่ cover letter กับ recommendation letter เข้าไปในนี้เลย เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเห็นว่าเออเราเตรียมตัวมานะ แล้วก็ resume นะคะ แล้วก็แอบใส่พวกผลงานแบบ drawing ไปให้เขาด้วย เพื่อที่จะยืนยันว่าเออเราสามารถที่จะ drawing ได้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่แบบทำคอมอย่างเดียวอะไรประมาณนี้ ในการเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์งานเนี่ยก็ไม่ใช่ง่าย ๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาแค่เอกสารเนี้ยไปให้เขาดูแล้วก็จบนะคะ เราก็ต้องเตรียมความพร้อม เตรียมความมั่นใจ เตรียมไปพูดกับเขาอะเนาะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยทำอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ เราเนี่ยมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์หลาย ๆ ที่นะคะ ก็รู้ตัวเองว่าเราไม่มีประสบการณ์เลยนะคะ แต่ก็ดีใจมากแล้วก็ขอบคุณมากที่มีบริษัทที่เห็นว่าเออเราน่าจะทำได้นะอะไรอย่างนี้ ตอนนี้เราก็ได้ทำงานแล้วนะคะ เป็น Home Stylist อยู่ที่ Furniture Showroom นะคะ ซึ่งเราก็ดีใจมากๆ แล้วก็ดีใจที่เขาเห็นความสามารถของเรานะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานไหนเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันจะเป็นใบเบิกทางให้เราในการใช้ชีวิตต่อไปนะคะ ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้เลย ถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับการสัมภาษณ์เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายอีกทีในอีกคลิปหนึ่งละกัน เพราะว่าเราไม่อยากให้คลิปนี้มันดูแบบเว่นเวอร์หรือว่ายาวเกินไปนะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาสัมภาษณ์ประมาณไหนเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาข้างล่างคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะมาทำคลิปอะไรแบบนี้เกี่ยวกับการสัมภาษณ์งาน หรือว่าการทำงานนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการหางานที่อเมริกาเนาะก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะมีสาระให้กับเพื่อนๆหลาย ๆ คนที่สนใจนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราในการทำงานต่อไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็นั่นแหละไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย